สวัสดีครับ อันนี้ vlog ของเอนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา เที่ยงกว่า ตอนนี้อยู่สยามเซ็นเตอร์นะครับ เพราะว่าจะมารับคูปองเดินแบบที่เราได้มา แล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกเสื้อกันว่าจะซื้อเสื้ออะไรกันบ้าง เพราะว่าเราได้เสื้อฟรีนะครับ เย่ เออ แล้วเดี๋ยวซื้อเสื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะ เอ่ม นั่งรถไปซ้อมต่อที่ค่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ showcase เรา ยังไม่ค่อยดี เราไปเราเพิ่งไป run through เสร็จ ตอนนี้ showcase เราคือแบบ ค่อนข้างเละ <laughs> เออ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วันนี้เราจะซ้อมอะไรกันบ้างนะครับ Let's go. เราก็ถึงเอแลนด์แล้วนะครับทุกคน แต่ตอนนี้พิมพ์ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ พวกเราก็เข้ามาในเอแลนด์นะครับ แต่ว่า เออสรุปก็เจอโทรศัพท์ของพิมพ์ ใน Lost and Found ตอนนี้เดี๋ยวหาเสื้อซื้อเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะเลือกเสื้อเสร็จแล้ว คือแบบเลือกยากมากเพราะว่า เสื้อสวยทุกตัวแล้วก็ เราก็ต้องทำให้เสื้อมันอยู่ในราคาด้วยใช่ไหมก็คือแบบ แบบบางบางเสื้อเราก็ชอบบางตัวเราก็ชอบแต่ว่าพอบวกกันแล้วมันมากกว่าห้าพันบาทหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือแบบเลือกยากมาก สรุปน่าจะ สองอันนี้ครับเพราะว่า ง่ายสุดแหละ แล้วก็ราคาบวกกันได้มากกว่าห้าพัน ตอนนี้ถึงตู้กับข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปซ้อมต่อ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องซ้อมของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็เขากำลังซ้อม blocking กันอยู่ของเพลง How Deep Is Your Love ตอนนี้ก็นั่งชิลดูเขาซ้อมอยู่นะครับ อีกแป๊บนึงน่าจะถึงคิวที่ซ้อมแล้ว โอเค
อ่ะเดี๋ยวกูใช้ไมค์ด้วย
มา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  ตึงไหม เอาอีก
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เจ็บไหมครับ
อันนี้คือ Gorilla Warm Up Routine
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi.
เดี๋ยวตอนนี้ก็กลับบ้านไปนอนกินข้าวก่อนแล้วก็นอนนะครับ Let's go. ตอนนี้ก็คือซ้อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้ว กินข้าวอยู่ กินผัดไทยนะครับ ก็เดี๋ยว กินเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะไปนั่งเล่นนิดหนึ่งแล้วก็อาบน้ำนอนนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยก็น่าจะนอนเร็วนิดหนึ่งครับ โอเค แต่ว่าก็ไม่เร็วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วงั้นเดี๋ยว bye bye เลยดีกว่า เพราะว่าน่าจะนี้หลังจากนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค bye bye vlog จบแค่นี้